พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนวัดใหม่พรหมสุวรรณสังกัดสพปปราจีนบุรีเขต 2 ขอนำทุกท่านมารู้จักกับกิจกรรม TSC น้อมนำพระราชกรณียกิจ สู่การต่อยอดพัฒนาสภานักเรียน เพื่อขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 ไปชมกันเลย
หัวข้อที่ 1 ส่งเสริมค่านิยมหลัก รักชาติศาสน์กษัตริย์
คณะกรรมการสภานักเรียนของเราเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเข้าแถว เคารพธงชาติ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ และกิจกรรมน้องไหว้พี่ในตอนเช้าของทุกวัน และกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวันก่อนกลับบ้าน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทุกวันศุกร์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเสริมสร้างคุณธรรมในการดำเนินชีวิต
หัวข้อที่ 2 ปลูกฝังความรักโรงเรียน สร้างโรงเรียนแห่งความสุข ป้องกันให้ทุกคนห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้า และรู้เท่าทันภัยสังคมออนไลน์
ไหว้สวย ยิ้มใส จิตใจอาสา วาจาไพเราะอ่อนหวาน เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเรา โรงเรียนวัดใหม่พรหมสุวรรณ ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนที่อบอุ่น ผู้คนมีวิถีชีวิตแบบพอเพียง ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น ห้องเรียนมีการจัดบรรยากาศให้น่าเรียน พวกเราจึงอยากมาโรงเรียนในทุกๆวัน นอกจากบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้ว ผู้คนทั้งคุณครู เพื่อนๆ น้องๆ ภารโรง และแม่ครัว ต่างยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเราได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี อาหารอร่อยทุกเมนูในทุกๆวัน คุณครูคอยมอบความรัก อบรมบ่มนิสัย ให้พวกเราเป็นคนดีของสังคม สถานที่แห่งนี้ทำให้พวกเราทุกคนมีรอยยิ้ม มีความสุขที่ได้มาโรงเรียน เพื่อมาเจอเพื่อนๆ น้องๆ และคุณครูที่น่ารักทุกคน
โรงเรียนของเราเป็นเขตปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า 100% โดยคณะกรรมการสภานักเรียนของเราได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมอบรม ซ้อมแผนเผชิญเหตุ ด้านอุบัติเหตุ ด้านอุบัติภัย และภัยคุกคามทางออนไลน์ รวมไปถึงได้รับการอบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อนำความรู้ที่ได้มาขยายผลให้เพื่อนๆ และน้องๆ ได้รู้ถึงโทษภัยของยาเสพติด รวมถึงการเตรียมตัวรับมือกับภัยทางสังคมออนไลน์
หัวข้อที่ 3 กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเรียน TSC Zero Drop Out
若是月亮还没来，不等也可照窗台，照着白色的。晚风也可吹入怀。
พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนวัดใหม่พรหมสุวรรณ ขอเชิญชวนคณะกรรมการสภานักเรียนทั่วประเทศ มาร่วมกันทำกิจกรรม TSC น้อมนำพระราชกรณียกิจ สู่การต่อยอดพัฒนาสภานักเรียนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
การได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจแล้วเธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เคยวิ่งตามใคร ขอเวลาไม่นานนะเธอมันคงไม่เป็นไร